สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach ผมครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับของเกม Bleach ครับได้มาเลยครับ ซึ่งกาชานะครับเป็นกาชาธรรมดาปกติทั่วไป ไม่ใช่พันปี ไม่ใช่นิยาย เพราะมันเป็นการเอาตัวละครดาบฟันวิญญาณครับ เอามารีเมคทำใหม่ กาชาของซังเงสึเซ็งบงซากุระ แล้วก็โซเดโนะชิรายุกินะครับ ซึ่งเป็นดาบฟันวิญญาณเนาะดาบฟันวิญญาณของอิจิโกะดาบฟันวิญญาณของเบคุยะ ดาบฟันวิญญาณของลูเคียจังนะครับรีเมคกลับมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็มีร่างเก่าเนาะร่างเก่ารู้สึกว่าจะออกมาประมาณช่วง 2 ปีแรกนะครับ 2 ปีแรกของเกม Bleach นะ ตอนนี้ก็ 5 ปีแล้วเนาะก็ออกมานานแล้วครับ ตอนนี้รีเมคมาแล้ว ซึ่งกาชานี่ครับจะมาในวันที่ 16 นะครับ 16 บ่าย 2 โมง ก็มีกาชารวมกาชาเดี่ยวกาชาเดี่ยวนะครับ มารีวิวกาชากันเลยครับ กาชารวม กาชารวมนั้นก็จะมาในวันที่ 16 ถึงวันที่ 26 นะครับ 16 ถึง 26 ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า KLab จะทำเกมใหม่นะหมายถึงกาชาเนี่ย กาชาตอนนี้ทุกกาชาเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะออกตัวละครหลังตู้ด้วย ซึ่งปกตินั้นจะไม่มีโอกาสออกหลังตู้ จะออกแต่ตัวละครที่อยู่ในตู้เท่านั้น แต่นี่มีสิทธิ์ออกนะครับ มันเป็นการปรับปรุงใหม่ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เพราะถ้าสมมุติเราเปิดกาชาไปมันออกเป็นสีรุ้งออกมา มันก็จะต้องลุ้นอีกว่าสีรุ้งนั้นน่ะ มันจะเป็นในเลทหรือในตู้หรือนอกตู้นะครับ ก็ในตู้ก็จะมีทั้งหมดก็คือประมาณนี้ครับ 9 ตัวเนาะ แล้วก็มีนอกตู้อีกกี่ตัว 200 กว่าตัวหรือมั้ง ใช่ไหม <laughs> นอกตู้อีก 224 ตัวนะครับ ก็ rate ในตู้อยู่ที่ 4.5% rate นอกตู้อยู่ที่ 1.5% นะครับ ก็ <laughs> โอเคช่างมันเถอะ มารีวิวกาชากัน เริ่มจากซันเงสึ ซันเงสึนั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับ แล้วก็ skill ทั้งหมดนั้นจะมีติดอ่อนแรง สายตี skill มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 802 โอเคเยอะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill ไม่ตายskill link ลดเวลา cooldown ของ skill ครับลงไป 12% skill passive โอ้ passive ดีฮะ มีการโจมตีพวกอลันคาที่มีการหลบหลีกโดน 100% ครับ หมายความว่าซังเงสึนั้นเอาไปลงด่านหาโคเคียคุได้นะครับ แล้วก็จะมีการกันไฟกันน้ำแข็ง 100% โอ้โห โคตรแจ่มครับ กันทั้งไฟและก็น้ำแข็ง 20% skill อาบิก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดากับ skill 20%ไม้ตาย 40%เพิ่ม hit ของ skill 1 hit ทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วิ แล้วก็ถ้าหากศัตรูติดอ่อนแรงจะตีแรงขึ้น 20% นะครับ แล้วก็สามารถกระโดดหลบได้ 2 ครั้ง แล้วก็จะเพิ่มความแรงของ skill ให้กับสายยมทูตสีม่วงด้วยสีส้ม ยมทูตสีส้มนะครับ 20% เนาะ หมายความว่าตัวของซังเงสึนั้นจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill ของตัวเองเพิ่มขึ้นไป 40% นะครับ มันดูธรรมดานะ <laughs> เอาตรงๆเลยคือมันก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจแหละ แต่มันไม่ได้ดูว้าวเวิลด์นะครับ ไม่ได้ดูว้าวนะ ก็ passive ก็ดีแหละ RB ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ต้องเรียกว่ามันแจ่มมันว้าว ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ขอให้แค่ 9 คะแนนครับ 9 คะแนนครับซังเงสึครับ ต่อไปก็คือซิงบงซากุระ เป็นสายตีธรรมดาตีแบบระยะไกล มีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่ 773 skill ผู้สังหารก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ก็คือจะถึกขึ้น 20% โอเคลิงก์ดี ถึกขึ้น 20% เนี่ย อาบีก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 40% ตี skill 50% เพิ่มฮิตของการตีธรรมดา แล้วก็ super armor ไม่ติดชะงัก โจมตีศัตรูที่ล้มอยู่ได้ ค่อนข้างจะดูดีนะครับ ดูดี มี super armor มี skill link ในการถึก 20% ก็ทั้งถึก ทั้งไม่ติดชะงัก แล้วก็ตีตัวล้มได้ด้วย น่าพอใจอยู่นะครับ น่าพอใจอยู่ แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าว้าวนะ แต่ก็น่าพอใจอยู่ขอให้ไป 9.5 คะแนนครับ 9.5 คะแนนครับ ซันเงสึครับ อาเซมบงซากุระ ซันเงสึ <laughs> เรียกชื่อผิด เซมบงซากุระครับ แล้วก็โซเดโนะชิรายุกิครับ ก็เป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 794 skill ผู้สังหารก็คือโจมตีควินซี่แรงขึ้น โจมตีควินซี่แรงขึ้น รู้สึกว่านี่จะเป็นตัวละครที่2นะครับ ตัวที่2ในเกมนะ ที่โจมตีควินซี่แรงขึ้นเนี่ย skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% skill RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดากับ skill 20%ไม้ตาย 40%เพิ่มฮิตของ skill 1 hit ทำให้ติดสถานะนานขึ้น 5 วิ กันไฟ 100% แล้วก็เพิ่ม drop หยดน้ำสี ส้มสีม่วงสิจำผิดสีม่วงครับเพิ่มขึ้น 17% นะครับ เพิ่ม drop หยดน้ำ 17% สายตี ระยะไกลตี skill RB ก็ถือว่าอยู่ในขั้นดูธรรมดาเนาะ ขอให้ไป 9 คะแนนครับ 9 คะแนนครับโซเดโนะชิรายุกิครับ และก็หลังตู้ ผมคิดว่าหลังตู้เนี่ยมันดูว้าวกว่าหน้าตู้นะ <laughs> เอาตรงๆเลยคือหลังตู้เนี่ยถึงจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วพอสมควรอาจจะไม่เก่ามากครับไม่เก่ามากนะแต่มันดูค่อนข้างจะว้าวแล้วก็พวกนี้มันคือตัวละครพิเศษที่จะสามารถหาจากกาชาเท่านั้นตัวฟรีไม่มีออกนะครับ ก็ตัวแรกก็คือลอรี่ลอรี่นั้นเป็นสายตี skill แบบตีไกล3 skill เน้นด้านหน้า3 skill ติดไฟทั้งหมดลอรี่เหรอผมขอให้สัก7คะแนนครับ7คะแนนครับลอรี่ครับ แล้วก็ป้าอุโนะฮนะนั้นเป็นสายตี skill แบบตีไกลเหมือนกัน skill 3ทั้งหน้าจอ2ด้านหน้าแต่เป็นด้านหน้าที่ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับ แล้วก็1ด้านหน้าแล้วก็มี skill สามารถตีแบบทะลุกาดได้ด้วยค่อนข้างจะแจ่มนะ ขอให้ไปสัก 8.5 คะแนนครับ 8.5 คะแนนครับป้าอุโนะฮนะครับลิลูกาครับลิลูกานั้นเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่ม drop น้ำหอมสีเขียวได้นะครับตอนนี้ drop น้ำหอมสีเขียวนั้นมีแค่ลิลูกาตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็น skill ในการกันติดชะงักได้ด้วยเป็นสายตีธรรมดานะครับแบบตีใกล้ ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะครับลิลูกาเนี่ยตีค่อนข้างจะไวอยู่นะแล้วก็ถึกด้วย ขอให้ไป10เต็ม10ครับ10เต็ม10ครับลิลูกาครับเพราะมีประโยชน์และเก่งนะครับ แล้วก็อิจิโกะอาลาดินเป็นสายตีธรรมดาครับแบบตีไกล skill 2สามารถฮิวเลือดได้การตีของอิจิโกะนั้นค่อนข้างจะมี ฮิตเยอะคือมันตีรัวมากๆการปล่อยพลังของมันนั้นค่อนข้างจะรัวมากๆขอให้ไปสัก8คะแนนครับ8คะแนนครับอิจิโกะครับ และก็ลูเคียจังลูเคียจังนั้นก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สามารถเจาะน้ำหอมได้ แต่ตอนนี้มี นานาโอจังมาแล้วซึ่งนานาโอจังนั้นก็สามารถเจาะน้ำหอมได้เหมือนลูเคียจังเลยและก็สีเดียวกับลูเคียจังเลยก็นานาโอจังนะผมคิดว่ามันดูเก่งกาจกว่าลูเคียจังนะครับเพราะฉะนั้นลูเคียจังนะผมขอให้คะแนน drop ลงมาหน่อยเหลือแค่ 9.5 คะแนนนะครับ 9.5 คะแนนครับลูเคียจังครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือโยรุอิจิ โยรุตัวละครตัวนี้นั้นเป็นสายตีธรรมดาครับแต่ตีใกล้ตีค่อนข้างจะกว้างอยู่และค่อนข้างจะรัวอยู่นะขอให้ไป8คะแนนครับ8คะแนนครับ โยรุอิจิครับ กาชาเดี่ยวครับกาชาเดี่ยวของโซเดโนะชิรายุกินะครับกาชานี้ก็จะมาในวันที่26ครับถึงวันที่3เดือนหน้านะครับ ตัวแรกของกาชาก็คืออิจิโกะนะครับ ร่างนี้นั้นกด skill ไม่ตายครับสามารถเปลี่ยนร่างเป็นขั้น2ได้ด้วยและก็สามารถตีตัวใต้ดินได้ด้วย ค่อนข้างจะเก่งนะครับแต่ skill นั้น skill จะเน้นแค่ด้านหน้านะครับ1 2 3เน้นด้านหน้าแต่เป็นการเน้นด้านหน้าที่ค่อนข้างจะไกลมากๆขอให้ไปสัก8คะแนนครับ8คะแนนครับอิจิโกะครับ แล้วก็มาโกโตะนั้นก็คล้ายๆอิจิโกะนะ แต่ skill 3รู้สึกจะทั้งหน้าจอนะครับ แล้วก็มี skill ในการโจมตีแบบทะลุกาดได้ด้วยขอให้ไป8คะแนนเท่ากันนะครับเพราะมันค่อนข้างจะดีอยู่นะ แล้วก็โอคิโอล่าก็เป็นสายตี skill เหมือนกันมี skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ตั้ง 14% ลิงก์ดีมากๆและก็ RB นั้นก็จะมีการโจมตีทะลุกาดได้ด้วย skill ไม่ตายนั้นจะมีการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วย ขอให้ไป 8.5 คะแนนครับ 8.5 คะแนนครับโอคิโอล่าครับ และก็ตัวใหม่เนาะประมาณนี้ครับกาชาเดี่ยวครับ และก็กาชาเดี่ยวครับของเซ็งบงซากุระครับก็จะมาในวันที่3เดือนหน้าถึงวันที่9เดือนหน้านะครับ ตัวแรกของกาชาก็คือ เคนปาจิครับเคนปาจินั้นก็สามารถเปลี่ยนร่างได้ครับพอกด skill ไม่ตายปุ๊บจะเปลี่ยนร่างเป็นขั้น2นะครับ skill link ก็คือเพิ่ม damage ของ skill ครับเพิ่มขึ้นถึง 25% ลิงก์ดีมากๆครับ RB ก็จะมีการตีตัวใต้ดินได้ด้วยครับและก็มี super armor หรือการติดชะงักด้วยนะครับ เคนปาจิค่อนข้างจะแรงนะแรงมากๆครับขอให้ไป 8.5 คะแนนครับ 8.5 คะแนนครับเคนปาจิครับ แล้วก็โทชิโร่คุงโทชิโร่คุงร่างนี้นั้น skill ผู้สังหารก็คือโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นเป็นสายตี ไกลนะครับ จุดเด่นๆของโทชิโร่คุงก็คือ skill ผู้สังหารนี่แหละที่โจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นเนาะเพราะค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับ แต่ความเก่งกาจเหรอ ก็ถือว่าระดับกลางๆเนาะ ขอให้ไป8คะแนนครับ8คะแนนครับโทชิโร่คุงครับ แล้วก็หัวหน้าอามะไก่ อามะไก่เป็นสายตีธรรมดา skill ผู้สังหารก็คือโจมตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้น skill อาบีก็จะมีการติดชะงัก ผมคิดว่าอามะไก่เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะช้าตีค่อนข้างจะช้าและ การใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครั้งนะครับน้อยครั้งมากๆที่จะหยิบมาใช้ขอให้ไปแค่7คะแนนครับ7คะแนนครับหัวหน้าอามะไก่ครับแล้วก็ตัวใหม่ครับ ประมาณนี้ครับกาชาเดียว และก็สุดท้ายครับกาชาเดี่ยวของซันเงสึครับก็จะมาในวันที่9ถึงวันที่16เดือนหน้านะครับ ตัวแรกของกาชาก็คือ ไอเซนครับไอเซนร่างนี้นั้น skill ไม่ตายก็สามารถเปลี่ยนร่างไปขั้น2ได้นะครับ แล้วก็ skill ที่2นั้นก็สามารถ buff เกราะได้ด้วยแล้วก็ buff โจมตีนะค่อนข้างจะแจ่มนะครับไอเซนร่างนี้นั้นเป็นสายตีระยะไกล skill อาบีก็จะมีการตีทะลุกาดได้ด้วยแล้วก็จะมีการกันพิษกันน้ำแข็งได้ด้วย ค่อนข้างจะดีนะครับขอให้ไปสัก 8.5 คะแนนครับ 8.5 คะแนนครับไอเซนครับ อิจิโกะ 2019 เป็นร่างของควินซี่เนาะความเท่เนี่ยความเท่อยู่ที่10เต็ม10ครับมันโคตรเท่เลย แต่การใช้งานเหรอ หลักๆก็คือหอคอยหรือไม่ก็ quest guild ในบางอาทิตย์ ก็ จุดอ่อนมีเยอะนะครับ skill 1อาจจะไม่กว้างมาก skill 2ก็กว้างหน่อยแต่ก็มีจุดบอดเยอะ3ทางหน้าจอ skill link ดีครับลดเวลา cooldown ตั้ง 14% เนี่ย อาบีถือว่าดูธรรมดานะครับ ในสมัยเนี้ยอิจิโกะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นขอให้ไป7คะแนนครับ7คะแนนครับอิจิโกะควินซี่ครับ แล้วก็ป้าเลสึ ป้าอุโนะฮานะนั้นเป็นสายตี skill ป้าข้อดีก็คือ skill ผู้สังหารโจมตีคนแรงขึ้น ซึ่งหายากมากๆเพราะฉะนั้นป้ามีประโยชน์แน่นอนครับควรมีติด ID ไว้ควรมีติด ID มากๆ skill link ก็ดีครับลดเวลา cooldown ตั้ง 14% skill RB ก็มีการตีทะลุการ์ดได้ด้วย ป้าขอให้ไปเลย9คะแนนครับ9คะแนนครับป้าอุโนะฮานะสีม่วงครับมีประโยชน์มากๆควรมีติด ID ไว้ครับ และก็ตัวใหม่ครับกาชาเดี่ยวก็มีประมาณนี้เนาะ กาชาใหม่ก็มีประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดตรงๆในความคิดของผมก็คือมัน น่าได้อยู่แต่ไม่ว้าว คือความที่น่าได้กับความว้าวมันต่างกันนะครับคือน่าได้คือได้มาสะสมเล่นเอาสนุกแค่นั้นพอแต่ความว้าวคือมันว้าวมันเก่งมันใช้งานได้บ่อยๆ มันไม่ถึงขั้นว้าวครับมันแค่ได้อยู่ <laughs> แค่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าหากเปิดกาชาเนี่ยเป็นผมนะ ผมหวังหลังตู้ของกาชารวมเนี่ยมันดูแจ่มมันดูน่าสนใจ คือมันเป็นตัวละครของเทศกาลไงมันเลยน่าสนใจนะครับ ส่วน 3 ตัวหน้าตู้เนี่ยได้มาก็ดีสะสมก็ได้เนาะถึงจะรีเมคมาใหม่แต่ก็โอเคค่าพลังเพิ่มขึ้นอาบิดีขึ้น passive ดีมากแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับว้าวนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับด้วยกันนะสวัสดีครับ